สวัสดีค่ะ กิ๊ก Product Genius สำหรับคลิปนี้ใครที่กำลังมองหารถ อัลเมร่า และมองหาไอเดียการตกแต่งรถอยู่ วันนี้มาชมกิ๊กตกแต่งรถคันนี้เป็นตัวอย่างดีไหมคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น V รองท็อป หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็เป็นสีเทา สีเทาเนี่ยจะเพิ่มเงินอยู่ที่ ห้าพัน บาท ซึ่งลูกค้าสามารถรวมไปในราคารถและผ่อนเพิ่มเพียงร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง การออกแบบที่กิ๊กตั้งใจสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็คือเป็นการตกแต่งรถสีดำเนี่ยรอบๆคัน คือเรียกได้ว่าเล่นของดำกันเลยทีเดียว ส่วนวันนี้มีชุดแต่งสเกิร์ต lumga ด้วยพามาชมกันค่ะ ด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสเกิร์ตตัว lumga แต่งด้วยสีดำตัดกับสีตัวรถสีเทานี้นะคะ ก็ดูแบบว่ามีสีดำมากขึ้นเนาะก็ทำให้มันดูแบบว่าเท่สปอร์ต แล้วก็ชุดเนี่ยชุดเนี่ยแถมไฟตัดหมอกไปด้วยอ่าแล้วก็ชุดจะเป็นชุดครอบไปเลย โดยที่ไม่มีการเจาะรถให้มีความเสียหายแต่อย่างใดนะคะอ่าเดี๋ยวกิ๊กพาไปชมด้านข้างต่อ ด้านข้างจะเป็นชุด ชุดด้านข้างทั้งหมด สอง จุดนะคะ ก็คือซ้ายขวาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทากับสีตัวรถอ่าดูสปอร์ตมากๆเลย ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นอ่ากันชนหลัง สีดำตัดด้วยสีกับตัวรถ แล้วก็แบบนี้จะเป็นแบบไม่มีท่อ ซึ่งจะมีด้วยกันอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบท่อคู่นะคะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบท่อหล่อก็เป็นการตกแต่งแบบนี้ได้เลยสามารถเลือกได้มีสองแบบอ่าแล้วก็จะเป็นชุดสปอยเลอร์นะคะ สีดำแบบนี้สวยมากๆเลยอ่าตัดกับตัวรถเนี่ยก็เรียกได้ว่าวันนี้แต่งดำรอบๆคันนะคะดำทั้งคันอ่าแล้วก็ตัวล้ออ่าตากล้องมาใกล้ๆนิดนึงนะคะอ่าตัวล้อนะคะจากเดิมเนี่ยจะเป็นล้อสีเงินนะก็ตอนนี้ก็คือรมดำรอบคันทั้งสี่วงเลยอ่าเป็นไงบ้างคะสำหรับตัวสเกิร์ตรอบคัน เดี๋ยวกิ๊กพาไปชมรอบๆคันสเกิร์ตแล้วก็รอบคันรถอัลเมร่าคันนี้เลยค่ะ สำหรับภายในของตัว อัลเมร่า คันนี้กิ๊กออกแบบการตกแต่งให้เป็นสีดำรอบคันเลยเรียกได้ว่าเล่นของดำกันเลยทีเดียวค่ะอ่าในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าจะสังเกตเห็นเลยว่าจากปกติที่มันเป็นสีฟ้าๆนะคะอันนี้เปลี่ยนค่ะเป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายสีดำด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังคือเป็นดำทั้งหมดแล้วก็ดำตัดด้วยสีดำอีกเช่นกันอ่าแล้วก็ยังไม่รวมการตกแต่งที่มีการตกแต่งเรื่องของแถมในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์คิ้วกันศาสตร์ถาดท้ายอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการตกแต่งรถด้วยของดำรอบคันนะคะสวยเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับรถ อัลเมร่าที่สวยอยู่แล้วเพิ่มเอกลักษณ์อีกสักนิดนึงด้วยการใส่สเกิร์ตรอบคันหรือว่าเป็นการตกแต่งส่วนอื่นที่กิ๊กก็แต่งเพิ่มไปถ้าใครเนี่ยสนใจที่อยากจะให้กิ๊กเนี่ย ออกแบบคุณกิ๊ก create ให้หน่อยว่าอยากจะแต่งรถแบบไหนที่จะให้เข้ากับบุคลิกเราและใครที่กำลังมองหารถรุ่น V อยู่วันนี้ก็ท้ายคลิปแล้วนะคะก็มีแคมเปญพิเศษมาฝากกันก็คือลูกค้าสามารถดาวน์เริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษมากๆเลยคือ ศูนย์จุดเก้าเก้า ฟรีประกัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะแล้วก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะทั่วประเทศส่งมอบรถทั่วประเทศใครที่สนใจรถมองหารถอยู่อย่าลืมทักหากิ๊กนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและทักมาถามข้อความเรื่อง detail การผ่อนรถอะไรต่างๆอย่าลืมทักหากันนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ